สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PawRawPaw นะครับ วันนี้ช่อง PawRawPaw ของเราจะงดการรีวิว น้ำหอมรีวิวการแต่งกายรีวิวรองเท้าอะไรต่างๆก็ตามนะครับ วันนี้เราจะมาทำ อี พี พิเศษเกี่ยวกับอีเวนต์ใหญ่ล่าสุดของประเทศไทยก็คือการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยฟังนโยบายของแต่ละพรรคกันมาบ้างแล้ว น่าจะมีในใจบ้างแล้วแหละว่าอยากจะเลือกใครไม่อยากจะเลือกใคร แต่ว่าวันที่ ไปเลือกก็ ต้องเลือกในสิ่งที่คุณชอบที่สุดไม่ใช่สิ่งที่ใครบอกมานะครับ เราตัดสินใจเองครับทุกคนประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยทำให้มันเป็น ประชาธิปไตยจริงๆละกันนะครับ โดยการใช้สิทธิ์ใช้เสียงคนเลือกคนที่คุณชอบจริงๆ นโยบายที่คุณคิดว่ามันเหมาะกับประเทศนี้จริงๆ หรือว่านโยบายที่คุณเหมาะกับการดูแลลูกหลานคุณต่อไปจริงๆ ไม่ว่าคุณจะชอบใคร ตัดสินใจได้เองเลยครับ เราจะไม่ชี้นำอะไรทั้งนั้น ทีนี้การเลือกตั้งครั้งนี้อธิบายคร่าวๆก่อนว่าเราจะเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มีบัตรสองใบ เลือกพรรคหนึ่งใบ เลือกเขตหนึ่งใบ เลือกพรรคเนี่ยจะเบอร์เดียวกันทั้งประเทศ อย่างที่ทุกคนทราบกัน เลือกเขตแต่ละเขตไม่เหมือนกัน แต่ละแขวงในเขตเดียวกันอาจจะไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นดูดีๆครับ ขับรถผ่านไปผ่านมา อาจจะเจอเบอร์นี้ในแขวงหนึ่งอีกแขวงหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเบอร์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นดูดีๆครับว่าคุณต้องเลือกอะไร เช็คได้ที่คูหาเลือกตั้งที่คุณไปเลือกนะครับ แล้วก็ดูดีๆว่าพรรคของคุณที่คุณชอบเป็นพรรคอะไร วันนี้เราจะมาทำ ข้อมูลให้กันครับว่ามันมี ข้อห้ามอะไรบ้าง เลือกตั้งจริงๆคือ สิบสี่ พฤษภาคมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น วันที่จะเริ่มมี เอฟเฟกต์เกี่ยวกับชีวิตทุกคนก็คือวันที่ สิบสาม เพราะว่าสำหรับนักดื่มนักท่องเที่ยวราตรีทั้งหลายนะครับ โปรดจงทราบไปว่าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม วันเสาร์ตอน หกโมงเย็นเป็นต้นไป จนถึง สิบแปดนาฬิกา หกโมงเย็นของวันที่ สิบสี่ จะเป็นช่วงเวลาที่เขางดขายสุรานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากดื่มตุนนะครับตุน เลี่ยงได้เลี่ยงเอาจริง แอลกอฮอล์ไม่ดีต่อร่างกายขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าเลี่ยงได้เลี่ยงอยากสังสรรค์ก็ตุนครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อยากให้ทราบก่อนไม่ใช่ว่าพอไปถึงแล้ว เอ้าทำไมวันนี้ไม่ขายเหล้าล่ะ ไม่ขายไวน์ล่ะ ไม่ขายเบียร์ล่ะ ก็โปรดจงรู้ว่า มันคือการ ถ้าภาษาชาวบ้านก็คือขึ้นมาหอน ก็กลัวการที่แบบว่าแต่ละพรรคจะส่งคนหัวคะแนนมาเลี้ยงแต่ละคนแต่ละหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็แค่กลัวแบบอันนี้สินจ้างมีการเลี้ยงเหล้าแล้วคนจะไปเลือกเขาอะไรอย่างนี้ จริงๆผมก็ว่า ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะเพราะว่า ถ้าเมามันก็ไปเลือกไม่ได้เอาจริงๆไม่รู้จะมอมกันทำไมแต่ก็ไม่เป็นไรครับนั่นคือกฎก็คือกฎ ต่อมาครับ ในวันที่สิบสี่พฤษภาคมครับการแต่งกายในการเข้าไปเลือกตั้งห้ามไม่ให้แต่งตัวที่ มีโลโก้พรรคเข้าไปในคูหา เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเชียร์พรรคไหนอยากได้คนเบอร์อะไรไม่ใช่ว่าใส่เสื้อบอลติดโลโก้ไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ อาจเรียกได้ว่าผิดกฎเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการแต่งตัวที่ มีสัญลักษณ์ของแต่ละพรรคเข้าไปใน คูหาถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดนะครับการแต่งตัวให้ดีๆก็คือแต่งตัวชุดปกติเหมือนไปทำงานก็ได้เหมือนอยู่บ้านก็ได้แต่อย่ามีโลโก้พรรคครับ เลี่ยงเบอร์ได้ก็เลี่ยงนะครับไม่ใช่ว่าใส่เสื้อบอลไปแล้วมีเบอร์ข้างหลังตามพรรคเนี่ยมันผมก็ว่าแอบแอบโกงนิดนึงนะ อืมก็ระวังไว้ก่อนเพราะว่า เมื่อยิ่งคุณเชียร์พรรคนั้นอยู่แล้วคุณจะเลือกพรรคนั้นอย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการที่พรรคนั้นจะโดน ริดรอนสิทธิ์ในอนาคตจะดีกว่าเพราะฉะนั้น คลีนคลีนไปครับแต่งตัว ถ้าจะให้แนะนำการแต่งตัวตามสไตล์ช่องก็จะแนะนำว่า ใส่เสื้อเชิ้ตไป safe safe ใส่เสื้อเชิ้ตไปกางเกงอาจจะเป็นกางเกงหรือกระโปรงตามที่คุณ อยาก จะได้เลือกพรรคนั้นก็ได้ นะมีตั้งหลายพรรคมีตั้งหลายสีถูกไหมครับแต่งตัวตามสไตล์ไป แล้วก็ไปเลือกในสิ่งที่คุณชอบที่สุดนะครับ ส่วนณคูหาเลือกตั้งครับข้อห้ามมีอะไรบ้าง ข้อห้ามแรกนะครับกกตบอกว่า ห้ามใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้ง ที่ได้รับจากเจ้าพนักงานหน้าคูหา ไปหย่อนในบัตรนะครับนั่นก็คือหมายความว่าคุณไม่ต้องปริ้นไปเองครับคุณไม่ต้องเตรียมตัวไปคุณไปแต่ตัวกับบัตรประชาชน ไปกับขี่อันเนี้ยที่แสดงว่าการเป็นตัวตนของคุณน่ะ คือใคร ไปรับสิทธิ์หน้าคูหาเลือกตั้งเตรียมบัตรประชาชนไปดีที่สุดครับ แล้วก็ไปรับบัตรเขามาสองใบใบหนึ่งเลือกพรรคใบหนึ่งเลือกเขต แค่นั้นแล้วคุณไปเลือกตั้งเสร็จคุณกลับบ้าน รอผลหลังสี่โมงเย็น โอเคนะครับข้อสองห้ามนำบัตรเลือกตั้งใส่ในหีบบัตรเลือกตั้งโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายก็คือหมายถึงว่าคุณมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงคุณมีแค่หนึ่งใบ ต่อการเลือกพรรคหนึ่งใบต่อการเลือกเขต สิ่งที่คุณปริ้นมาเองเตรียมมาเองแล้วไปใส่หรือว่าคุณไป แอบฉีกมา อีกใบหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับคุณมีแค่คนละหนึ่งเสียง ไม่ต้องหวังดีไม่ต้องเตรียมพร้อมใจกกตไม่ต้องกลัวกกตเขาเปลืองงบเขาพิมพ์มาเกินอยู่แล้ว มีบัตรสำหรับทุกคนไปให้ตรงเวลาก็พอนะครับ ข้อสามครับห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกจากหน่วยเลือกตั้ง นั่นก็คือเมื่อคุณไปรับบัตรมาคุณมีหน้าที่กาและคุณก็พับ หย่อนใส่ตู้ ในคูหาไม่ต้องเอาออกมาเป็นที่ระลึกไม่ต้องใส่ไว้ในหีบเสียงของคุณจะถูกนับเพราะมันอยู่ในหีบเท่านั้นนะครับ ข้อสี่ครับ ห้ามทำเครื่องหมายอื่น หรือสัญลักษณ์ในการเลือกตั้งนั่นหมายความว่าในการเลือกครับกรุณากากบาทเท่านั้นนะครับ กากบาทเล็กกากบาทใหญ่กากบาทยังไงก็ได้ให้อยู่ในกรอบ ไม่ต้องบอกว่ารักมากไม่ต้องไปเขียนอธิบายว่าฉันรักพรรคนี้มาก พรรคนี้คืออนาคตของประเทศไทย ลุงคนนี้สู้ๆไม่ต้อง เสียงของคุณจะถูก ตกเป็นบัตรเสียไปเลยเพราะฉะนั้น กรุณากากบาทเท่านั้นครับไม่ต้องหัวใจไม่ต้องไปใส่คำอธิบายบรรยายใดๆครับไม่ต้องบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งนะครับ กากบาทอย่างเดียว ข้อห้านะครับ ห้ามถ่ายบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วนะครับก็คืออันนี้เขากันไว้สำหรับคนที่โดนซื้อเสียงมาแล้วต้องเอาไปเคลมกับคนที่เขาซื้ออะครับว่าถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยไม่ต้อง คุณไม่ต้องถ่ายรูปนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ไปถ่ายในคูหาอย่าถ่ายรูปตรงนั้นเด็ดขาดนะครับ ข้อหกนะครับห้ามแสดงบัตรเลือกตั้ง ที่ลงคะแนนแล้วต่อผู้อื่นก็คือไม่ต้องโชว์ นอกจากถ่ายรูปแล้วคุณไม่ต้องชูออกมาว่าฉันกาเบอร์นี้แล้วเข้าไปหย่อนหย่อนในบัตรอันนี้ไม่ควรนะครับ กาแล้วก็พับอยู่ในคูหาไม่ต้องให้ใครเห็นครับ ข้อเจ็ดนะครับห้ามทำบัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหายนะครับก็คืออันนี้กันคนฉีกนะครับไม่ต้องไปฉีกต่อหน้า เจ้าพนักงานทั้งนั้นครับไม่ว่าคุณจะ ไม่ชอบยังไงคุก ห้าปีนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้น เลือกตั้งเสร็จเลือกตั้งเสร็จไม่ต้องโชว์พาวครับมีแรงเยอะไม่ต้องมาโชว์ตอนนี้ เอาแรงคุณไปหย่อนในบัตรแล้วเดี๋ยวคุณมาลุ้นที่บ้านนะครับ นี่ก็คือข้อห้ามต่างๆที่กกต.เขาห้ามเรามานะครับ ก็ สิ่งที่เขาห้ามเรามาตั้งแต่วันที่สิบสามก็คือห้ามขายเหล้าถูกไหมจนมาถึงข้อห้ามต่างๆในวัน ที่ลงคะแนนอันนี้เข้าใจได้ เราก็อย่าไป ทำผิดกฎแล้วกันนะครับอย่างที่บอกครับเตรียมบัตรประชาชน หาข้อมูลดีๆว่าคูหาที่คุณเลือกอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปให้ตรงเวลานะครับเวลาเลือกตั้งครับเขาจะให้เข้าตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับก็คือวันที่สิบสี่ไปเลือกได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น หลังจากนั้นมาลุ้นผลกันที่บ้านนะครับ อันนี้กกต.เขาบอกมาแล้วว่าเราห้ามทำอะไรบ้าง บัตรเลือกตั้งของเรา มันมีสองใบเนาะแบบแบ่งเขต มันจะเป็นสีม่วง แบบสสบัญชีรายชื่อแบบหรือปาร์ตี้ลิสต์ครับที่มีโลโก้พรรคอยู่อ่ะมันจะเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้น ตั้งสติกันดีๆนะครับว่าจะเลือกเบอร์อะไรจำเบอร์กันให้ดีว่าเป็นเบอร์อะไรที่อยากเลือก แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ของคุณให้เต็มที่แล้วก็เลือกในสิ่งที่คุณ คิดว่า มันเหมาะสมที่สุด เลือกใครก็ได้ครับประชาธิปไตยคือการยอมรับเสียงของคนส่วนใหญ่นะครับแต่ละคนมีสิทธิ์คิดไม่เหมือนกันไม่ต้องไม่ต้องไปตามกระแสไม่ต้องเลือกตั้งตาม ที่คนเขาว่าจ้างมาเลือกในสิ่งที่คุณ เลือกเอง ขอฝากไปเท่านี้ครับแล้วก็ขอฝากกกต.ว่า ทำอะไรให้มันรวดเร็วและก็ถูกต้องที่สุดละกันนะครับ อันนี้ฝากไว้จากใจประชาชนหนึ่งคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าใน อี พี ปกตินะครับถ้าไม่มี อี พี นะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์แทรกซ้อน นะครับถ้าใครชื่นชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและขอให้ทุกคนออกไปใช้เสียงเลือกตั้งคุณให้ พร้อมกันทุกคนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ